อยู่
แม่เดี่ยวตำเสด็จ
เราโพสอยู่
ตำอย่างก็ตำเสด็จนี่
จำได้เด้อจ้ะ
เราลาเป็นอย่าง
เขาไปหน้าเฟซเนี่ยกินหน่อยเสือสีเขียวมันเป็นผู้ใดอ่ะ
ได้ เอามาเอาหลาไปถึงครับ
ไม่ได้รูปว่าได้ใส่
เขาส่งมาให้ FC โพส
ตรงนี้มีอะไรทรงเวิร์ดเวอร์นะ
โพสรูปนี่ให้แน่พอการใส่คนกดหลายๆครับเขาส่งมาจากหลายรูปเลย
กินทอดลูกแห้งขึ้นยังไม่ได้พอ
อ๋อโพสต์กูมือเลยเนาะ มือละเป็นพันเหรียญกูเนาะโพสต์เป็นไหนอยู่
ป้า
ปากเป็นหีเป็นไหนแม่เนาะ มือละพันเหรียญขนาด พันกีบว่าอยู่
ทำยังไงให้ได้เยอะ
ไม่รู้
เราเฮ็ดของเราได้พี่นนท์ยังไม่ได้เลย
ของบอลก็บอกผ่าน
ๆของหนูหมดแล้ว ของหนูหมดแล้วมันเชิญ
เจบี
แต่ว่ามันได้เดือนเดียว
เขาคอยรอบเดือนหน้ามารอแล้ว
แต่ว่ายังไม่ทันได้อยู่
ไม่
อ๋อมันยังไม่ตัดยอดไง
ยังไม่ตัดอีก4 วันอีก5 วันจึงจะตัด
เอาเราของหลานล่ะ
เอาจากข้าวโพดเหรอลูก
ของหลาอายุบ้านหอด อุ๋งอิงอายุยังไม่ถึง
TikTok กระเบิดก็ได้ดิ
สร้างรายได้ยังไม่ได้
71แล้วนะ
จะเดี๋ยวนี่ไหนฮ่าฮ่าผมไม่ได้น้ำเนี่ย
อีกเดือนนึงนะ
บอก
นะ68 ปีดิ
เดือนนึง
5580
มันสร้างรายได้ได้แต่ว่ายังถอนไม่ได้เฉยๆของน้อง
ตาม
หนีไหมหนีไหมมาแต่ใส่เมื่อกี้นี้
ก็ไปถอนแค่เดียว
มาใส่เมื่อกี้นี้
ได้ลูก
โอ้
มาแต่ใส่เมื่อกี้นี้
อยู่หอดบ่ล่ะ
ย่างไป
น่าจะเป็นล้าน
กลับไปขึ้นแล้วขึ้นแล้วกลับมาเว้าใหม่
มันเศร้าให้ถอนแล้ว
เห็นบอกซีดีก็ยังมันเจ๋งไปแล้วเนาะ
เลิศปะ
ซีดี
ไม่เลิศ
เขาเรียนแอปไม่แล้วปะเนี่ยที่
เขาเอฟไม่ล่ะแอปแบบยางเขาโทรศัพท์เลยแหม ยาง
ย้ำที่ไปหากันหมดกับไปในโทรศัพท์แล้วก็ไปโป้อีก
โอ้ยพอหัวหมุนของทุกคนหมุนของ
มันอาจจะเป็นแบบประตูมิติโดเรมอนเลยอย่างนี้ป่ะ
มันจะหมุนเข้าไปอีกไหม
วันนี้นี่
บังกันครับโอ้
บอตอนแรกก็สิเบ้ากันจังสิเนาะศูนย์หลายก็สิเอาหน้าซุบเข้าไป
เนาะ คนจิถึงเลขเนาะ
ตรงนี้กำลังติดหนัง
ออกยังว่านี่เอายัง
ที่หลุดเข้าไปในดงผู้หญิงทั้งหมด
อันนี้เลยได้ขอสื่อ30กับ36แค่นั้น
แต่ว่ามีสาม
ก็30กับ36แค่นั้น
แต่ว่ามีสาม
จำงวดข่อยถือเลขได้บ่ที่งวดข่อยถือโตถือยังไง
เออ
ฝันคือเก่าอีกแล้วคือเก่าเลยบัดเนี่ย
มัน
ที่บอกพ้นบ่สิ
บอกกันเนาะ
บ่มีสอง
ก็แล้วแต่ดวงกันเด้
เนี่ย ฝันเลยฝันว่าแบบคืองวดนั้นเลยมีคนไปนอนอยู่รีสอร์ทแล้วมีคนมาบอกเราบอกให้ซื้อเลขซื้อเท่าไหร่ก็ซื้อ แต่ว่างวดนั้นข่อยซื้อแค่จังหวัดถึงจังหวัดปี500เนาะ
500
โดน500ได้เงิน5-6 หมื่น
ได้เงินบอก
เดือนนี้เด้
เอาเบิด
แต่ว่าลา ความฝันลาฝัน มือเจ้าเนี่ยลาฝันว่าบอยสารใส่หนูมาหาหลายครั้งเวที
เออ พ่อศักดิ์ชัยอายุเท่าไหร่คอมเมนต์ใต้คลิปด่วนศักดิ์ชัย
พ่อศักดิ์ชัยอายุ
ที่บอกต่ออยู่
เออ
นี่ดีใจแท้เนาะพ่อศักดิ์ชัยแม่
ทำงานเพราะว่าหลักกำลังสิขึ้นเวทีแล้วหลักก็เลยตื่นค่ะ
ว่าพ่อศักดิ์ชัยมาหา
ที่ทอดพ่อ
เบ ยพ่อศักดิ์ชัยเนี่ย
เอ้ย
ศักดิ์ชัย
พ่อศักดิ์ชัยลำเพลินคอมเมนต์ใต้คลิปด่วนนะครับ ถ้าเจอคลิปนี้แล้ว อายุพ่อศักดิ์ชัยเท่าไหร่
เอาของเจ้าบัด
บิดาใช่ไหม
ฝันเลยไปบอกให้ซื้อ801
คอยเราฟันแล้วคอยกันจัดไปแล้ว
ดีซื้อไว้ อันนี้คือบ้านได้บอกผู้ใดจักเจียแล้วก็
บอ
รู้จักอยู่รู้จักหน้าอยู่แต่ว่า
หลาบ่ได้บอก
โอ้บ่แม่นห้องคือกันเลย
พอได้สิจมก็เลยหลาบอกขอบคุณค่ะ
บอกก็ซื้อแต่เลขแนวเดียวนี่ไหมนี่ไหม
801
801 018 810 เนี่ยฝันอีหลีฝันอีหลีเราฝันแบบเมื่อนั้นพ่อ
สวยเลย
ผู้ใดมาเป่า
แหลม
สงสัย
มีนักดนตรีมาแทน
92
เช่นแทนพ่อหวังพ่อหวังนะพ่อสบาย
เอาเดี๋ยวรถ8
11 นาที
ให้ลาเล่นเองไม่ลาเป่าเองเลย
พ่อไปเป่าเมื่อนั้นเจ็บตัวแตก
ผู้ใดสิร้องเพลงล่ะอีหล่ะ
เอาเป่าไปน้ำรองไปน้ำตัว
เอาฟันทำนั่นบอกมืดปีกมืดยังนี่ฟันทำนั่นบอก
แม่น
ตอนนี้พ่อศักดิ์ชัยไปนะ
โอ้
พี่บีนั่งทำอะไรอ่ะ
โทรหาพ่อศักดิ์ชัยบัตร
เออโทษดูโทษดู
นะ
ของจักเฟย์พอสักใช้
ศักดิ์ชัย
พี่บี
ศักดิ์ชัย
ลำเพลิน
พี่บีนั่งทำอะไรอ่ะ แม่บีนั่งทำอะไรคะ
เอาโอ้ยเกิดง่ายหลายดูหลายนอกกล้องก็ได้
บังเลดาเพิ่น
มืดหลาย วางเทปไทยได้ละสองกล้องคุณเบิ้งเบิ้ง
เจบีจะเขียนเรื่องจากที่นี่ท้าบอลมาอยู่ท้าบอล
ถาวรแล้วก็เขียนบอกไปซักโอ้ล่างหนาแล้วก็สวยเลย
เดี๋ยวสิพาไปซักแก้มนะ
สวยแบบคำตื่นสวยดีกว่า
เรียนจากตื่นคำว่าได้ตื่นสวย
เอาไปด้วยเลย
มาเลย
เอาเมื่อกี้มันมีเสียงตึ้งตึ้งตั้งตั้งแล้วนะทำไมมันมิดล่ะพ่อ
วันนี้มีรับทรัพย์ขนาดนี้ไกลๆระเบียบสันก้อนสิน
บ่ใกล้ล่ะคนละอำเภอ
พอยุดหรือเปล่าพอยุดไปสวนบ่
ฮะ
แมนแล้วว่าเราไปสวน
เน็ตสังสายัง
เอาไซเขาอยู่ในรถจอด
โอโนภะคะวะ
พ่อพาพ่อเอกไปนอนนะ นอนตอนนี้เลย เอาพ่อเอกไปนอนตอนนี้เลยจะได้ตื่นตอนดึกๆ แล้วก็ขับรถ
แต่เห็นเรานอนในรถ
ตี 2ตี3
แต่เห็นเรานอนในรถนั่นดิ
นั่นละเอาเราไปนอน
ไม่แกก็นอนอยู่แล้ว
ขึ้นฉากบ่
ตบดาบนอนบ่นอนนั่นน่ะเรามีคนตบดาบเราไปตบดาบ
เอา เราส่งติ๊กเกอร์ยังมาเนี่ย
มารับหน่อย
นี่สิเอาจนไหนมาดิ
เออ
กินข้าวปุ้นไหม
พ่อศักดิ์ชัย
มีข้าวปุ้นไหม
มีเด็กน้อยฝันถึงพ่อศักดิ์ชัยด้วยเมื่อคืนนี้
อ่า
น้ำยาลาวนะ
อยู่ไหนอ่ะ คืออยู่ ซิวขึ้นหน้าขึ้นตาขึ้นตัว
นะ
ต้องอ่านหรอก
กินได้หมด
ยังไม่ได้อ่าน
Don't care
เราต้องบอกความไปอยู่
เดี๋ยวต้องอ่านอะไร
วันนี้มีนี่นะ
มันแซ่บนะ
กระโตะตัวใหม่
เราเจอกันที่รถนะ
เจอกันทำไมที่รถ
ที่หอดแม่เดียว
ฟองไป
ต้องหาไปหน่อยแน่ที่หอดเล่าลงมาหลัง
เอาคลิปนี้ขอให้โชคให้มันทุกผู้ทุกคนครับพี่น้องครับ มักตัวใดชอบตัวใดนำลงไป
ว่า
ฝากพี่น้องครับ
ต้องไปฉีดยา
เฮ้ยซองดีแล้วพ่อเจ้ากระได
เอาตลอด
แล้วมันนี่ว้าย
ตาย
ที่รักว่า
บอเหรียญคืน
พักลายเนาะ
โอ้ยจะคิดอะไรจะแบบเดียว
ได้ครับ
แน่แน่
มีบอมีที่รักบ่
เดี๋ยวเราออกไปซ้อมครับครับ